บูมและกีฟประกาศอีกหนึ่งข่าวดีของชีวิตคู่ เห็นแล้วยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี สำหรับคู่รักอย่างบูมและกีฟ ได้ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างชื่นมื่นไปเมื่อช่วงปลายปีก่อน ล่าสุดบูมได้แจ้งข่าวดีให้ทราบกันอีกครั้ง เมื่อได้ฤกษ์ดีจดทะเบียนสมรสกับกีฟ ดาราพดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยหนุ่มบูมนั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า อีกหนึ่งความโชคดีในชีวิต คือการได้มีคู่ชีวิตที่ดี ยี่สิบห้า ศูนย์หก หกเจ็ด วันจดทะเบียนสมรสของเรา งานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามากระหน่ำไลค์และคอมเมนต์ แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม และทางทีมงานของเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่ค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ